เอาละครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผมอยู่ใน mine-imator ในการสอนอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้จะมาสอนจัดแสงไฟแบบ เออแบบว่าทำได้ง่ายๆ การจัดแสงไฟที่ที่ใน Animation Minecraft แนะนำใช้คือการปักใน torch นี่ แล้วต้องปรับตอนคืนเราจะได้เห็นแสงไฟชัดๆนี่ใช่ป่ะแต่ไฟอาจจะสว่างเกินนะ นี่แล้วก็วางไว้ วันนี้จะมาจัดแสงแบบอ๋อนี่สปอตไลท์แนะนำไปเรื่อยๆ สปอตไลท์จะเป็นทางตรงนะฮะผม ถ้าเกิดมองชัดก็ทำอย่างนี้ นี่เออนั่นแบบขั้นสุด แต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำนะ โว้ยแล้วก็นี่ ก็จัดแสงไฟ พยายามดูมุมครับผม เพราะว่ามุมกับองกับองศาเนี่ย เรา ไอตอนเรากดอันที่สองกับอันที่สามจะต่างกันเห็นไหมเนี่ยเราก็จะมีความกว้างของแสงอยู่ เราต้องดูที่มุม นี่ วันนี้จะมาสอนจัดแสงไฟแบบซีรีส์ เอ่อ คุณเชื่อไหมว่ามีเรื่องผีอะไรนี่แหละ ตั้งเองอย่าลืมชื่อ ชื่อช่วงเองเลย นี่ผมก็พยายามจัดอยู่ โอ้โห แล้วก็จะมาได้เปิดดูอย่างเงี้ยโอ้ยจัด ถ้าจะจัดจนไว้สวยนะมันต้องจัดตามมุมนี่มันแบบอ่ะมุมการจัดสีเนี่ยมันคือการแบบเพิ่มอรรถรสในการดูซีรีส์ของซีรีส์หลายเรื่องเลยทำให้การจัดไฟค่อนข้างสำคัญมาก นี่เห็นปะแล้วผมขอโทษนะ เป็นหวัดนิดนึง แล้วก็นี่ จัดตามมุมเนี้ย ดูไปเรื่อยๆ โอเค เดี๋ยวเราจะข้ามไปตอนที่จัดเสร็จแล้ว ต่อมาฮะเรื่องจัดสีผม ผมจะใช้เป็นสีแดง เพราะว่าจะดูน่ากลัวหน่อย อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสีน้ำเงิน นี่ให้มันรีมิกกัน อันนี้ก็เป็นสีแดง แล้วแต่คนจะรีมิกเลยนะผม มากดตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็ดูปึ๊บ เปลี่ยนเป็นสีแดง อาจจะเป็นสีม่วงก็ได้ แล้วแต่คนจะถนัด ถ้าเกิดว่าซีรีส์ที่แบบแนวผจญภัยหน่อยก็จะใช้แบบสีทองทองเหลืองๆกันมากกว่า นี่แล้วก็มานั่งดูกด นี่ โอเค พอเรารู้มุมรู้อะไรปุ๊บเราก็มาจัด ค่อยๆจัดไปเรื่อยๆใช่ป่ะ ก็จะดูน่ากลัวขึ้น แต่จริงๆมาจากข้างนอกเลยนะ นี่ ก็ดูดีขึ้นมั้งจึ๊บ นี่ ที่ทำให้ตอนคืนดูน่ากลัวคือการใช้สีน้ำเงินนะฮะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แล้วก็ดู เห็นป่ะ ก็ดูเป็นซีรีส์ของผมมากขึ้นนะ ซีรีส์ชื่ออะไรวะ Do You Believe อะไร It Ghost เนี่ย เออ นี่ประมาณนี้ โอเคฮะ คลิปนี้ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์ให้พวกท่านนะครับผม อยากให้สอนอะไรก็ทักมาแล้วกัน ขอบคุณครับ สวัสดีสวัสดีบ๊ายบาย